เซเลบสาวโร่แจงปมเจเจตรินรีวิวบ้าน ย้ำไม่เกี่ยวชีวิตคู่เจปิ่น ขอชี้แจงตรงนี้นะคะ ทยา ทีปสุวรรณโพสต์ชี้แจงกรณีเจเจตรินวัฒนศิลป์รีวิวบ้านหลังหนึ่ง จนกลายเป็นกระแสโด่งดังโยงไปถึงปิ่น เก็จมณีโดยทางทยาได้โพสต์เขียนข้อความว่า จากที่มีข่าวออกไปว่าเจเจตรินรีวิวบ้านที่เพื่อนให้มาแล้วก็ไปโยงกับข่าวของชีวิตคู่ เจปิ่นขอชี้แจงตรงนี้นะคะว่า มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเพราะมันคือบ้านของครอบครัวทีปสุวรรณซึ่งวันนั้น สิบแปด กุมภาพันธ์เราจัดคอนเสิร์ตที่ Wisdom Valley มีนักร้องมากันเยอะมาก แล้วเจ มีคิวขึ้นคนสุดท้ายแล้วเขามาถึงก่อนเวลาหิวมาเลย เพราะนางเพิ่งเล่น wakesurf เสร็จ ก็เลยบอกงั้นไปรอที่บ้านตามสบายกินข้าวดูบอลรอคิวขึ้นเวทีไป ส่วนเรากับเพื่อนๆก็นั่งดูคอนเสิร์ตศิลปินคนอื่นๆอยู่ที่ลาน เจนึกสนุกก็ถ่ายรูปรีวิวบ้านขำๆส่งมาให้ทางไลน์ก็คุยตลกๆกันไปจบคอนเสิร์ตก็กลับมาปาร์ตี้กันต่อกับเพื่อนๆมากมาย แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่ได้เกี่ยวกับการไปอยู่บ้านใหม่อะไรแต่อย่างใด เพราะถึงบ้านอยากอยู่ ก็ไม่ให้อยู่ฟรีหรอก เก็บค่าเช่าแพงหูฉี่แน่นอน ช่วงนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจให้เจและปิ่น เพื่อนของเราทั้งสองคน